มันแหลมดีเนาะภาพอะ
อืม เขาไปโรงเรียนเขามีพงมีเพื่อนเขาก็
อืม
เล่นอะไรเขาเป็นอยู่แล้ว
ไปโรงเรียนจะไปโรงเรียนพ่อคอยพ่อคอยช่วยอ่ะ
อืมพ่อมาด้วยรอน้องเก่งด้วย แต่ไม่ได้ไม่ได้ร้องไห้อะไรนะ หนูหัวเราะเขาเขาก็เลยยิ้ม
อืม ดูจานหน้าก่อน
เราก็เรียกตั้งนานพ่อไม่ได้ยินเขาตั้งแต่จอดอยู่ใต้ถุนแล้ว โน่นลูกชาย อ๋อ
ดูใครมาเคาะข้างหลัง จะคานขึ้นอยู่นะน้องเก่ง
ดูบรรยากาศ ไปไหนแล้วล่ะ ในอุโมงค์ไง
ข้างบน นู่นนู่นนู่น
<laughs>
วิวขี่เข้าไปทำไมไม่ไม่วิว วิววิว กัดออกมา จะเล่นไหมเนี่ย เอาจักรยานมาให้พ่อ หนูจะเล่นไหม ไปไปอาบน้ำกันไป
จะเล่น
พี่วิววิววิว
พ่อจ๋าหนูจะเล่น
มองมองมอง
มาเล่นกันเล่นอ่ะเล่นจอดจักรยานไว้
จะจะ อีกะ
เดี๋ยวพ่อเก็บจักรยานก่อนนะ
อยากได้อยากได้
เอาไว้แบบนี้แหละ
พ่อเก็บจักรยานก่อนแป๊บนึง พ่อเก็บจักรยานก่อนไปไป
วางชนล้มขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยพอวิ่งก่อน
อ่ะ
มาดีนะ
อ้าว น้องเก่งครับ พ่อไปวิ่งแล้วลูก วิ่งกับพ่อไหมครับ ไปไหมลูก ไปดักหน้าเลยพ่อวิ่งไปนู่นแล้วน่ะไปวิ่งรอบนึงไป ไปวิ่งรอบนึงไป เดี๋ยวก็แทกเท้าโดนเท้าลูก
ไม่ยง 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 ไม่ ไม่
เออ นู่นน่ะพ่อมาแล้วน่ะไปวิ่งรอบนึงไป นี่ทางนี้ลูกไปดักหน้าเลยนี่ทางนี้ทางนี้แม่ไม่ได้มีแม่ไม่มีรองเท้าแม่วิ่งไม่ได้ไปทางนี้ ไป
ไม่ถึง
ทางนี้ครับ เก่ง
น้องเขาเปลี่ยน ตัวเอง
ที่เยอะแยะไปโอ้ตรงนั้นนะเก่ง โอ้ วิ่งเปล่าน้องเก่งวิ่งเปล่า วิ่งไหมลูก วิ่งรอบนึงเหรอ
วิวมา วิว มามา วิวมา ไปรองเท้าไป ไปหาหมอแล้วไป มามาไปรองเท้า ขึ้นอีกเหรอ ไป เดี๋ยว
นี่ตัวใหญ่
ช่วยไม่ได้ยาก
ยิงหัวไม่ได้ ยิงหัวไม่ได้ เออ นี่ไหวเลย โอ้ยต้องลงสองชั้นเนี่ย โอ้ย ป้าจาหนูเก่ง
เดี๋ยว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 ตกแล้วตกก็ตก ไปทางนู้นไปทางนู้น ทางนู้นทางนู้น
จาหนูเก่ง
ไงบ้างคะ สู้ไหมคะ
กลับได้ยัง ถามพ่อดิ ถามพ่อก่อนดิเดี๋ยวก็ถามพ่อเอง เก่งเขา
กลับบ้านก็จะหมดแล้วน่ะ ไปกับน้องน่ะ